สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้พวกเราจะมาทำลูกชิ้นกันนะคะ โดยมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ เนื้อหมู 2 กิโลกรัม เนื้อไก่ 2 กิโลกรัม แป้งมัน 140 กรัม เกลือ 80 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม พริกไทย 6 กรัม แล้วก็ฟอสเฟต 16 กรัมนะคะ เชิญไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ